Pajero Sport แล้วก็ตัว Triton พรม RalliArt นี่พาคุณเต๋าพาชม
ตามมาดูครับ เป็นพรม RalliArt แท้นะ ผมว่า แหม มันมาเป็นตัว RalliArt ทั้งที
ฮะ
มันน่าจะแรงอย่างนี้สักหน่อย
<laughs> ลองในส่วนของ torque ที่บอกว่า สี่ร้อยสามสิบ มาแค่รอบต่ำเลยนะ สองพันห้าร้อย เองนะ
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับคุณเต๋า
สวัสดีครับแนม
อ่าวันนี้ผมบอกเลยครับว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่าผมเอา Mitsubishi ที่รับได้รับการตกแต่งพิเศษในชื่อว่า RalliArt นี่
นี่
คุณเต๋านี่อินมากๆอ่า
โอ้โห อินอิน
วันนี้ใส่เสื้อ RalliArt ไปเลยคุณเต๋าใส่เสื้อสีดำผมเสื้อสีแดงนะฮะอย่างลายสติ๊กเกอร์ก็เห็นไหม
เราตั้งใจไงเราตั้งใจให้มันเข้ากัน
อ่า <laughs> แล้ววันนี้ไม่ได้เอามาแค่คันเดียวผมเอามาถึงสองคันทั้งตัว
ครับ
Pajero Sport แล้วก็ตัว Triton
ใช
นะฮะซึ่งความพิเศษของสองตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
่ ครับผม
เริ่มจากตัว Pajero Sport กันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยได้เลย
สำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะงงนะฮะมีผู้ชมทางบ้านพอตอนผมเขียนรีวิวเนาะถามว่าทำไมราคามันถึงเอ่อเอาตัว จี ที Plus มาทำนะฮะแล้วทำไมราคาถึงตั้งต่ำกว่าให้นี่เป็นตัวตกแต่ง
อ่าใช่ งงไหม
งงไหม
ผมเองผมยังงงเลย
<laughs> อันนี้ขอเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้ฮะในตัวของ Pajero Sport เนี่ยที่เป็นรถ พี พี วี เนาะในกลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถเขาเนี่ยจะค่อนข้างขายได้ในกลุ่มที่เป็นตัวท็อปตัวด้านบนบน
ครับ อ่าโอเค เข้าใจ
ตัวล่างๆเนี่ยอาจจะขายไม่ค่อยได้
อืม
Mitsubishi ก็เลยแบบแหวกแนวเลยซึ่งค่ายอื่นก็อาจจะเอาตัวแต่งเนี่ยเอาตัวท็อปมาทำ
ถูกต้องโอ้โหแล้วราคาโดดไปเลยนะ
ใช่ไหมฮะราคาก็สูงโดดเกือบสองล้านสองล้านอะไรกันไปก็ว่ากันไปอ่า
สองล้าน อืม
แต่ละ Mitsubishi เนี่ยนะฮะก็คือเอาตัวล่างซึ่งเป็นตัว จี ที Plus จะเรียกว่าตัวล่างทีเดียวไหมก็ไม่
อือ เกือบล่างเกือบล่างสุดลองลอง
อ่าเป็นเป็นเป็นรอง top เป็นรองเป็นรองล่างอะนะอ่ารองล่างนะครับ
ลองล่างลองล่างสุดอ่า
เอามาตกแต่งแบบ RalliArt
ครับผม
นะครับโดยเปิดราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ซึ่งในตัว จี ที Plus เนี่ยที่เป็น Base On ที่เขาเอามาทำนะครับตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งสามเจ็ดสี่อ่ะงงดีว่าทำไมถึงทำได้ถูกกว่า
อืม ก็ผมถึงบอกว่างงไงเออ
อ่านี่แหละครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเขานะเขาต้องการที่จะดันตัวล่างให้มันขายได้มาก
อ่า ใช่
เพื่อความเบส weight balance นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวนี้เนี่ยนอกจากที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมแต่ในการที่เขาตัดออกไปเนี่ยมันก็มีนะ
อ่า มีอย่างเดียว
มีอย่างเดียวแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย
ยังไม่บอกยังไม่บอก
มาเต็มๆเรามาไล่เลยดีกว่าไหมว่าเขาเขามีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้าง
เออ ได้เลย ได้เลยฮะ
อ่ะเริ่มมาที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับอ่ะ
เริ่มต้นเลย
ครับผม
หน้ารถพวกความสปอร์ตใช่ไหม
อือฮึ อืม
โครเมียมเงาเงา
ครับ
ไม่ได้
อืม
นี่เลยครับ gloss black
อ่า
สีดำนะ กระจังหน้าสีดำ
กระจังหน้า ครับ
แล้วก็ตัวไฟเนี่ย ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นสีดำเข้ามาด้วยนะ
อือฮึ อืมมีลมดำเล็กๆอือฮึ
ให้มันเข้ากันใช่ใช่เป็นเป็นชิ้นเล็กๆสีดำข้างใน
มันไม่ใช่ลมดำนะมันเป็นขอบข้างในเป็นสีดำอืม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 
มันเป็นดำเลยเป็นดำเลยไม่ใช่ลมดำมันเป็นดำเป็นพลาสติกสีดำข้างในเลยนะครับ
ครับอือฮึ
แล้ว
รวมถึงชุดตกแต่งใต้กันชน
ใช่ใช่มี่ชุดแต่งกันชนที่เป็นเนี่ยเห็นไหมจะเป็นลายที่มันดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วนี่คุณแอมชอบโลโก้ตัวนี้
นี ครับ
โลโก้ตัวนี้
มันเล็กๆอ่ะมันซ่อนไว้อ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันเหมือนแบบว่าแอบๆแต่ว่าของเรามีมีมูลค่านะฮะนี่
มันไม่ใช่แค่มีมูลค่า
ครับ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ชุดแต่งใต้กันชนเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่ามีชุดไหนบ้างนะแต่บอกเริ่มต้นก่อนว่าตัวที่เห็นสวยๆเนี่ย
ครับ อือฮึ
ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะ
นำเข้ามาเลย
อ้าว
นำเข้าประกอบ
ทั้งชิ้นทั้งชิ้นอ่า
อ่าไม่ใช่เดินแบบว่าแถวเอ่อคลองถมแล้วมาแต่งไม่ใช่นะ
no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีชิ้นไหนบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆที่เราเห็นตอนเนี้ยนะก็จะเป็นเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น
<laughs> อ่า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  ครับผมอือฮึ
นะครับ อืม
อ่าต่อไปด้านข้างมาด้านนี้ดีกว่าอ่า ด้านข้างนี่ผมบอกเลยนี่ชุดตกแต่งซุ้มล้อซึ่งเป็นสีดำ
ซุ้มล้อสีดำ
วันนี้ต้องบอกจริงว่าฝนตกฮะจริงๆผมล้างรถมาแต่เช้าเลยนะแต่ว่าเจอสภาพฝนต้องมาถ่ายในพื้นที่ที่
อ่า
หลบฝนสักนิดนึง
ขับมาเละเลยวันนี้
<laughs> ก็มีซุ้มล้อสีดำนะฮะซึ่งให้
ซุ้มล้อสีดำเนี่ยนะคุณแอมผมชอบตรงไหนรู้ไหม
อ่า ครับ อือฮึ
ผมว่ามันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูปราดเปรียวขึ้นนะดูมันดูมันกระชับขึ้นอ่ะ
อืมมันไม่ใหญ่มากไง
มันดูมันเข้มขึ้นใช่ใช่กำลังสวยเลย
บางบางอันแบบ ใหญ่มากโป่งมากเนาะแล้วพอภาพโป่งมากแล้วไม่เปลี่ยนล้อเนี่ย
โอ
ผมว่ามันแบบ
้
มันก็ไม่สวย
คนตัวใหญ่ขาลีบอ่า
อ่าแต่อันนี้เขาไม่ทำไม่ทำให้มันกว้างมากก็เป็นแบบเบาๆแต่ว่าใช้ล้อเดิมนะฮะ
ถูกไหม ใช่ใช่ใช่ล้อเดิมแต่ล้อเดิม
อืม
เขาเป็นสีดำเงานะ gloss black อันนี้มันไม่เงาเพราะมันเลอะฝุ่น
อือฮึ ครับผม
<laughs> แต่จริงๆแล้วคือมัน
ก็ยังเงาอยู่นิดๆอ่า
อ่าเป็นสีดำเงามานะครับก็เป็นล้อขนาดเดิมไซส์เดิมนะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับ
แล้ว มองเลยมาอีกนิดไหม
อืม
ไหนพูดถึงเรื่องล้อแล้วก็มาถึงตัวนี้เลยตัวมัดการ์ด
ตัวเนี้ยผมชอบมากเลย
ครับอือฮึ
สมัยก่อนเนี่ยเราเล่นรถซิ่งนะ
ครับ
ขับมิตซูขับแลนเซอร์อะไรต่างๆเป็นอีวงอีโวสไตล์แรลลี่หน่อยต้องไปหาเบิกชิ้นนี้มา
อือฮึ อืม
แพงระยับ
อืมแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีโลโก้ RalliArt นะแต่แต่อยากให้ดูด้านหลัง
ไม่มีเดี๋ยวจะมีให้ด้านหลังใช่เดี๋ยวจะมีด้านหลังอ่าหลังข้ามดูด้านหลังก่อนก็ได้ครับ
นี่ด้านหลังฮะ อ่าดูด้านหลังนี่
อืม
ด้านหลังจะมีโลโก้ RalliArt นะฮะ
อ่า
นี่
ซึ่งตัว mud flap ตัวเนี้ยนะครับตัวบังโคลนเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะ
ครับผม อืมนำเข้ามา
อ่านำเข้ามานะครับ
อ่ะ ไล่ต่อมาถึงสเกิร์ตด้านข้างนี่ผมบอกเลยนะครับว่า มีการเก็บทรงได้ดีมากนะดูเหมือนไม่ใช่สเกิร์ตนะแต่นี่ชุดแต่งเพิ่มนะครับ
ถ้า ถ้าไม่สังเกต
อืม
ก็ไม่รู้ไง
ครับ
เพราะว่ามันมีบันไดอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมาดูเนี่ยเฮ้ยชิ้นเนี้ย
ใช่
คุณไปซื้อที่เป็น edition อื่นนะ
อือหือ
มันไม่มีนะมันมีอยู่แค่เฉพาะกับ
อืม
RalliArt นะครับ
เฮ้ยแต่ผมชอบคือความความเนียนของเขาอะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
มันเข้ารูปพอดีแล้วก็สอดรับกับบันไดด้วยนะ
อืม
อ่าถึงแม้อาจจะแบบถ้าคนใส่รองเท้าหัวใหญ่ๆจะแบบ
ติดหน่อยใช่ไหมอืมแต่เราก็อาจจะเหยียบแค่นี้ไงไม่ได้สอดเข้าไปลึกมาก
ยากหน่อยอ่าแต่ว่า อืม แต่ด้วยความที่แบบดีไซน์มันดีอ่ะมันก็ทำให้ด้านข้างตัวรถเนี่ยแบบเออเฮ้ยมันสวยขึ้น
สวยสวยสวย
นะ รวมถึงเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสติ๊กเกอร์ หลายคนเลยบอกว่าแม่สติ๊กเกอร์มันลายเยอะไปไหม
เฮ้ยผมว่าไม่
แต่ อ่ะนะแล้วแต่คนชอบไงอ่า
ผมว่ากำลังกำลังดี คุณแอมลองคิดว่าถ้าบอกว่ามันเยอะไปไหม
อือฮึ อืม
คุณเห็นบางรุ่นเปล่า
ครับ
มาถึงนี่เลย
ไปกระจังไปฝากระโปรงหน้าด้วย
อะไร <laughs> อะไรก็ไม่รู้
อย่างนี้
เยอะไปหมด
คือตอนแรกผมเห็นนะมันเอ๊ะมันก็จะดูเยอะก็เยอะนะแต่พอขับไปสักพัก
อืม
เฮ้ยมันก็โอเคนี่มันก็ดูโอเคดูเข้าดี
แล้วมัน แล้วมันก็สวยมันก็เด่นด
อือฮึ แล้วสีมันไม่เยอะไงมีแค่
ี
แดงเทาดำนะ
พอแล้วมั้ง
อ่าแล้วก็โลโก้ RalliArt ที่แบบบ่งบอกถึงความ
ใช่
เป็น
ส
สายพันธุ์นักแข่งสายพันธุ์รถแข่ง
สติ๊ก สติ๊กเกอร์เนี่ย
ครับ
ก็จากญี่ปุ่นนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้มาตัด inkjet อะไรกันบ้านเรานะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
<laughs> นี่คือนำเข้ามาเลย
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ก็ง่ายๆคือชุดแต่งของเขาทั้งหมดเนี่ยมาจากนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
อ่า เอางี้ที่เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นแต่พวกสีดำสีอะไรพวกนี้คือทำในบ้านเราแหละกระจังหน้าดำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ อือฮึอือฮึ อืมอืม
เพราะว่ามันเป็น
โอเค
part เดิม
ครับ
นะ
นี่ด้านบนบ้าง มาให้ช่างภาพไล่มาดู นี่นะครับ
ราวหลังคา
รวมถึงหลังคาด้วย
อ่า
นะ เป็นใช้สีดำนะครับเป็น
ไปใช่แล้วถูก ต้อง
gloss black นี่ไล่มาถึงด้านหลังเลย
ครับ
สปอยเลอร์ สวยมากๆ สปอยเลอร์ตัวนี้
สวยนะทรงผมว่าทรงทรงมันดีอ่ะ มีแบบมี
ครับ
เออเป็น curve ลงมาข้างล่าง
อืม นะฮะมีช่วงนี้เขาเรียกอะไร aerodynamic นะฮะ
ใช่
รวมถึงอ่ะไฟไฟดวงที่สามก็ไม่บดบังนะ ขับตามอ่าเมื่อกี้คุณเต๋าขับตามมา
ครับผม
เห็นไหมชัดเจนไหม
ใช่ ชัดเลยเบรกเห็นชัด
อ่า
แล้วก็ท่านบนหลังคาอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะลืมซะก่อน
ครับ
ตัวเสาอากาศครีบฉลามอ่ะ
ครับผม
ก็เป็นสีดำนะครับ
อืม
นะเพื่อมันมันจะได้กลมกลืนไปกับตัวหลังคาที่เป็นสีดำแล้วก็สปอยเลอร์สีดำด้วย
ฮะ ติดนิดนึงอ่ะ ตรงเนี้ย ไม่เปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะ
เขาอยากให้หรู แต่ผมใจผมเลยนะนึกออกป่ะถ้ามันดำแล้วใช่ไหม่
อืม ใช
ชิ้นนี้นะ กับมือจับประตูด้านข้างอ่ะมันน่าจะเป็นสีดำ
อือฮึ นี่ไงผมอยากจะผมก็จะตัดมา Triton นิดหนึ่งไหม Triton ก็ยังมีเอาดำมาผสมเลย นะแต่ทำไมอ่ะทำไม
เออมันเข้มดู อันนี้มัน
โลโก้ด้วยให้มันสีดำด้วยนะ ผมว่ามันแบบ
ยังเออถูกต้องไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
อืม เห็นไหม จะดูยิ่งแบบ สปอร์ตไปเลย
ใช่ไหม
เออเออเอออีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
เนี่ย
ป้ายทะเบียนเขาให้มาด้วยไหม
ไม่มีนะ ในแพ็คไม่มี
ไม่มีแต่อันนี้เราใส่มาให้
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอก
อ่าก็ดูเท่ดีก็ดูเท่ดี
แต่ผมว่า dealer ให้ เชื่อผมดิคุณแอม
ไม่ยาก
เออ สบาย
อ่ะ ต่อไปแล้วลงมาด้านล่างกันชน
นี่ไงอ่า ชิ้นกันชนหลังนะครับ
ครับไงดีไซน์นี้
ก็กลมกลืนกับกันชนหน้าไงนะครับ
อืม
ชุดแต่งใต้กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะ
ครับ
ก็จะเป็นมีโลโก้ RalliArt มี แอบแอบเป็น diffuser เล็กๆนะ
ครับอืม
น้อยๆหน่อย แต่มันก็ดูบึกบึนแข็งแกร่งนะตามสไตล์รถของ
ครับ
พี พี วี แล้วก็ตัวไฟทับทิมตรงเนี้ยก็จะเป็นกรอบสีแดงนะครับ
อืม
ก็กลมกลืนกับด้านหน้า ก็สวยดีมันคือเขาไม่เขาไม่ลืมอ่ะ
ครับ
ไม่ลืมที่จะให้มันเข้ากัน
ส่วนท่อไอเสียผมขออนุญาตมุดลงนิดนึง ท่อไอเสียเดิมนะ ไม่ได้ตกแต่งเป็น RalliArt อะไร
no ไม่มีก็ธรรมดานะครับธรรมดา
นะ อ่า
ธรรมดา
เราเข้ามาที่ด้านในบ้างดีกว่า
ได้
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ แต่ที่บอกเมื่อกี้เราเราเปิดหัวไปแล้วว่าภายใน ของตัว RalliArt เนี่ยจริงๆก็คือเหมือนกับตัว
อืม
จี ที Plus เลยนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย Multifunction แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะอ่าแต่ว่า
มี Paddle Shift เท่ดีนะ
ในส่วนของ Adaptive Cruise Control อ่ะไม่มี มีแต่แค่ Cruise Control เฉยๆ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมลองขับมาแล้วนะครับอ่า
โอเค โอเค
แล้วก็จอก็เป็นจอใหญ่เป็น display เป็นเอ่อ
อันนี้เราพูดถึงจอด้านหน้านะ
จอด้านหน้าจอด้านหน้า
อ่า
นะครับอ่ะผมเปิดให้ดูดีกว่า จะได้เห็นชัดๆสตาร์ทรถเลยดีกว่านะ เป็นจอกลางเป็น touch screen นะครับอ่าแต่สิ่งที่หายไป
อืม
สำหรับตัว RalliArt
อืม
ที่ไม่เหมือน จี ที Plus นี่มาดูด้านหลังครับ จอกลางด้านบนไม่มี
ไม่มี เอาออก
อ่า
เอาออก
นะฮะ
นะครับ
ก็มีเท่านี้เองที่เอ่อ Pajero Sport ตัว RalliArt เนี่ยตัดออกไปจาก จี จาก จี ที Plus
ใช่ใช่
นอกนั้นให้มาแบบเต็มๆครับผม
แต่ภายในคุณอย่าลืม เขามีไฮไลท์เด็ด
ครับ อะไรฮะอ๋อ
เอาออก เอาออกก่อน
ผมเกือบลืมผมเกือบลืมนี่เมื่อกี้ผมกลัวมันเลอะผมกลัวมันเลอะผมเลยเอาผ้ายางมาพรมนะฮะพรม
เอาออกก่อน นี่
RalliArt นี่ลายคุณเต๋าพาชม
ตามมาดูครับ เป็นพรม RalliArt แท้นะ นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
นี่
เมื่อก่อนคุณจะเบิกนี่ โอ้โห หน้ามืดอ่ะ ผมบอกให้
<laughs> นี่ผมต้องพยางมาเลยนะเพราะผมกลัวมันเลอะพรมเขา
เออ เอาแน่นอน แน่นอน ผมอาจจะเป็นผมผมอาจจะถอดเก็บที่บ้านก็ได้ เสียดาย
<laughs> ไม่ใช้อีกแล้วมีก็ต้องใช้ดิฮะท่านผู้ชม
เสียดายเสียดาย
นะฮะอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของตัว Pajero Sport นะว่า
ครับ
เอ่อทำไมกลยุทธ์ของการตั้งราคาเขารวมถึงการตกแต่งเขาเป็นยังไง
อืม
มาที่ตัว Triton กันบ้างดีกว่าคุณเต๋าอ่า
อ่า โอเค สำหรับ Triton เนี่ยคุณแอม
ครับผม
ก็คือราคาเนี่ยมันเพิ่มจากรุ่น
อืม
base ของเขาคือ จี แอล เอ็กซ์นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวตัวล่างแหละนะครับ
อืม
ขึ้นมาเนี่ยนิดเดียวเอง
ครับ
นะ ซึ่งเอ่อที่เขาทำราคาแบบนี้เนี่ย เพราะว่าไททันเนี่ยมันขายได้ทุกรุ่นอยู่แล้ว
อืม อืมคือกระบะไม่ว่ารุ่นไหนเขาก็ขายได้
เออ มันขายได้
จะตัวเตี้ยตัวล่างตัวบนเขาขายได้หมด
ใช่ใช่ใช่นะครับ
อ่าอือฮึ
เขาก็เลยเหมือนกับเพิ่มเพิ่มแบบ product line ขึ้นมาให้มันเป็นตัวสปอร์ตมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับ เดี๋ยวราคาบอกทีหลังนะโอ้โห
<coughs> อ่า
อึ้งมากเลย เพราะว่าที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยสุดคุ้ม
ครับอือฮึ
นะ ก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันเหมือนกัน
อ่ะเรามาไล่ดูเลยไหมว่าชุดแต่งมีอะไรบ้าง
นะครับ ได้เลยเริ่มต้นเลยก็คือกระจังหน้าดำเหมือนกันเนี่ยชุดชิ้นเนี่ยกระจังหน้าแล้วกันชนเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกัน
นะครับ อืม นี่มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะฮะ Mitsubishi นะฮะอ่า
ใช่ใช่ใช่นะครับ แล้วก็ชุดแต่งใต้กันชนหน้านะครับ ก็ครอบเข้าไป
ไม่เหมือนกับตัว Pajero Sport นะชุดแต่งเขา
อ่าใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละ
ตัวนี้ดูดุดันกว่าผมว่า
ดูดูแล้วดูดู
ตัวนั้นดูอาจจะแบบเบาๆมีความสปอร์ตแต่มีความหรูแฝงไปด้วย
ด้วยด้วย Triton ที่หน้ามันหล่ออยู่แล้วด้วยนะ
ครับ
มีชิ้นนี้เข้าไปเนี่ยหล่อหนักเข้าไปอีกผมชอบมากเลย
อืม ครับ
นะ เพราะมันเนี่ยมันมีพวกเป็นสตริปสีแดงอะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ
อ่า
ชุดพวกนี้นี่คือมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับผมอือฮึอ่ะด้านข้างบ้าง
นะ อ่า ด้านข้าง เริ่มต้นเลยเราไล่ไปก่อน
ครับ
กระจกมองข้างนะครับ ครอบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำเป็นดำเงานะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็พอมาด้านล่างก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อนี่เป็นล้อไซส์เดิมเลย
อือฮึ
ล้อไซส์เดิมลายเดิมนะ ก็จะเป็นล้อเออล้อขนาด สิบหก นิ้วเป็นล้ออัลลอยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นสีดำเงา
อืมเพื่อให้มันดูเข้ากับ
นะครับเพื่อให้เข้า ใช่เข้าคอนเซปต์ตัวรถใช่แล้วก็เนี่ยแผ่นบังโคลนเหมือนกัน
อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อ่ามัดแฟตอ่า ด้านหน้าไม่มีโลโก้นะครับอ่ามาดูด้านหลังอ่านี่ด้านหลังมีโลโก้เหมือนกับตัว Pajero Sport เลยครับ
ใช่
แต่ในตัว Triton นี่พิเศษนิดนึงมาที่มือจับประตูเลย
เนี่ย
มีสีดำ
รถสปอร์ตนะมันต้องอย่างนี้ สีดำเงา
อืม
ใช่ไหม
นะ เอ
เออ มันให้ไหนก็สปอร์ตแล้วก็มันเต็มที่ไปเลย
อ ครับ
นะครับ หลังคานะดำ
คาดำ
นะครับเห็นไหมเอ่ย มีหยดน้ำเยอะหน่อย
อ่าแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ shark fin นะ เป็นเสาอากาศอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เป็นเสาอากาศธรรมดา
อ่ะสติ๊กเกอร์ด้านข้างคุณเต๋า
ก็เหมือนกัน
ลายคล้ายๆกัน
ลายเดียวกันสีเดียวกันกับของ Pajero Sport นะครับเพียงแต่ว่าเขาย้ายตำแหน่งการติดโลโก้
อืม ครับ อือหือ
RalliArt เนี่ยมาไว้ด้านท้ายนี้ก็ดูกลมกลืนดี
อืม
แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ
อืม
แล้วก็มาติดตั้งที่บ้านเรา
มาดูด้านท้ายบ้าง
นะครับ ด้านท้าย
ที่ผมบอกเมื่อกี้เลย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเขามีการใช้วัสดุสีดำนะ gloss black มาใส่ทำให้ดูแบบ
ใช่ ดูสวยดีออก
เออดูสปอร์ตขึ้น ซึ่งมันก็มารับกับตัว
นะฮะ กันชนหลังก็เป็นกันชนหลังเป็นก็ตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่ากันชนหลังเนี่ย
กันชนหลัง ครับ อือฮึ
จะมีที่เป็นสีดำเนี่ยเฉพาะแค่รุ่น Mega Cab นะ
ครับ
อ่ารุ่น Double Cab เขาไม่มี
Double cab เนี่ยจะเป็นแค่แบบมันไม่มีที่เหยียบขึ้นไปอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เออเพราะว่าเขา
ด้วนด้วนไป
เขาไม่ได้ใช้บรรทุกแล้วอย่างตัวนี้ยังอาจจะใช้บรรทุกบ้าง
อ่า
ซึ่งในการบรรทุกก็นี่นะฮะ ตัว
liner
liner ไม่ใช่
ดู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 
ไม่ใช่โลโก้อะไรเลย มันเป็นโลโก้ RalliArt
ดูดู RalliArt เลย
มันจะ cool ไปไหนเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆ
เฮ้ยผมว่าเขาเขาเก็บ detail ดีนะ
ครับ
แบบไม่ไม่ยอมไม่ยอมปล่อยให้มันแบบแบบกึกกักเอ๊ะหายไปไหนวะนี่ไม่มีไม่มีใส่มาเลย
คือ คือเอาจริงๆคือเอาจริงๆอะผมมองว่าอย่างตัวเอ่อ Pajero Sport เนี่ยที่ใส่ชุดแต่งมาเนี่ยแล้วราคามันแบบไม่ได้สูงขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ก็เข้าใจได้นะว่า
อืม
ว่าวิธีการคืออะไร ส่วนตัวนี้เนี่ยมีการ
อืม
up ราคาขึ้น ก็เข้าใจได้อีกเช่นกันเพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
เยอะกว่าตัวนู้นด้วย
ใช่
นะครับอย่าง liner เนี่ยก็เป็น RalliArt ซึ่งผมว่าเขาเก็บ
ใช่
detail ดีนะ
ถูกต้อง
ภายในล่ะคุณเต๋า
ภายในมาดูมาดูมาดู
อ่า ไปตามไปดูฮะ
เหมือนกันนะ
อืม
ขอโทษนะครับเพราะว่ารถมันเลอะมาผมไม่กล้าเหยียบ
อ่า ภายในมีอะไรเพิ่มเติม
พรม
พรม อื
อ่าพรม
ม
RalliArt
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ push start นะอ่า
ไม่ใช่เป็นกุญแจบิดไขแต่
อืม อือหือ
เขามีการเปลี่ยนหน้าจอเครื่องเสียงให้ด้วย
ครับผม
เป็นแบบเจ็ดนิ้วระบบสัมผัส
อืม อือหือ
นะครับแล้วก็รองรับ
ลองสตาร์ทดูหน่อยไหมว่าเป็นว่าหน้าจอเป็นยังไง
ได้ ได้ได้แล้วก็
กุญแจด้วย นะตัวนี้เป็นกุญแจแบบ เป็นกุญแจแบบไม่ใช่ push start นะครับใช้กุญแจสตาร์ทนะ แต่หน้าจอได้มีการปรับเปลี่ยน
อ่า ใช่ทัชสกรีนเจ็ดนิ้ว
อืม ตัวตัวตัวเดิมที่เอาเป็น based on เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเพิ่มเติมเข้ามา
แล้วก็ เอ่อรองรับ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้
อืม
นะครับ
ตัวนี้ Mega Cab ผมลองเปิดซิเปิดได้ไหม
ได้เลย
นี่นะอา
โอ้โหขอ่งเต็มหลังรถเลย
<laughs> มีของเล็กน้อยนะแต่ให้เห็นความกว้างของเขานะฮะ
อืม
อืม โอเค นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตัว Triton RalliArt เนี่ยให้ของแต่งมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตจากตอนที่เราไปเดินงานมานะ
ใช่ใช่
ในตัวของ Double Cab เนี่ย จะมีสปอยเลอร์ด้านข้าง
อ๋อ
ที่มันไม่เหมือนกับตัว Mega Cab นะครับ อ่าแล้วในส่วนของราคาครับ
อืม
คันนี้ตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับคุณเต๋า
นี่อย่างงี้
อือฮึ
รุ่น basic พื้นฐานที่เขาเอามาแต่งเนี่ยนะ
ครับ
มันคือรุ่น จี แอล เอ็กซ์
ครับ
เขาขายที่ หกแสนห้าหมื่น
อือฮึ
ให้คุณแอมทายว่าทั้งหมดที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย
ครับ
เพิ่มมาเท่าไหร่
เอาจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลเพราะว่าข้อมูลหลักๆผมอะไปดูตัว Pajero Sport
อ่า
ผมทายว่าประมาณสัก สามถึงสี่หมื่น
สามถึงสี่หมื่นใช่ป่ะ
อือฮึเป็นปกติของเวลารถที่เอามาอัปเกรดไง อ่า
<laughs> คุณฟังให้ดีนะ
ครับ
ผมนี่แบบเฮ้ยคือ
ผมว่าแม่งถูกกว่านั้นแน่นอน
ผมไม่ซื้อ จี แอล เอ็กซ์ แล้วผมซื้อ
<laughs> อ่า
RalliArt เลย
ครับ
จี แอล เอ็กซ์ ขายไปที่ หกแสนห้าหมื่นใช่ไหมอันนี้
ห้าหมื่นอือฮึ
หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มมา หมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งเจ็ดมาเต็มเต็ม
เนี่ย หมื่นเจ็ดพัน คุณคิดดู หมื่นเจ็ดพัน
อ่า
นะแค่ชุดเนี่ยนะใต้กันชนหน้านะเอ่อแล้วก็พวกสติ๊กเกอร์กันชนหลัง
ครับ
liner
อ่า
mud flap อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เปลี่ยนหน้าจอด้วย
อืม
ผมอีก
ก็ต้องบอกแหละว่าเขาคงแบบว่าชดเชยไง ที่บอกว่าตอนแรกเออจะไม่ทำตลาด RalliArt แล้ว แต่คราวนี้กลับมาทำก็เลยเหมือนเป็นการแบบมอบโบนัสฮ่าฮ่า
อืม ใช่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 
นะ ก็เลยทำราคามาขนาดนี้
แล้วปีนี้ RalliArt เขาลงแข่งด้วย
นะฮะ ใช่ครับผม
ใช่ไหม
แล้วก็เป็นการแบบเหมือนกระตุ้นนะว่า RalliArt กลับมาอีกครั้งเอาล่ะคุณเต๋า
ครับ
หลังจากหลังจากที่เราได้รีวิวกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ภายนอกภายใน strategy กลยุทธ์ในการตั้งราคาของเขา
อืม
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างดีกว่า
อือฮึ
นะครับสำหรับ Triton เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้
ก็ base จาก จี แอล เอ็กซ์
ครับ
นะครับ
อือหือ
ถามว่าการขับโอเคไหมมันโอเคแหละเพราะว่า
อืม
มันก็ในแง่ของรถใช้งานนะ
ครับ
มันก็ใช้ได้ดีอ่ะขับทั่วไปเนี่ยทั้งทางสั้นทางยาวเลยมันก็โอเคหมดนี่ผมมาจากบ้านผมเนี่ยรถติดติดอ่ะ
อืม อืม ครับ
มันก็โอเคนะไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่ารถปิกอัพสมัยนี้เขาเขาออกแบบภายในอะไรมาเนี่ยมันก็คือรถเก๋งเราดีๆนะคุณแอม
อืม อ่า
คือโอเคอาจจะมองว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างตัวล่างๆหน่อย
อืม
มันก็จะได้ภายในแบบอะไรที่มันเป็นพลาสติกเยอะๆหน่อยแล้วก็แล้วก็เบาะนั่งผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เบาะผ้า อืม
แต่ว่า
เอาแต่ว่าสไตล์มันเป็นสปอร์ตก็เบาะผ้ามันก็เหมาะดี
เออเออผมเนี่ยเลยบอกโหผมชอบนะแล้วมันเป็นแบบแบบเบาะสีดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อืม แล้วก็เป็นลายแบบเหมือน Kevlar ด้วย
ใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนหัวโบราณหน่อยนะ
อืม ครับ
ที่ไม่ได้ชอบของเล่นจุกจิกกระจุกกระจิกอะไรเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยไอเนี่ยมันก็พออ่ะแล้วคุณดูอย่างที่บอกอ่ะมันสวยขึ้นมาเยอะมากเลยแล้วพอดูราคานะ
อืม
ราคามันก็ดีดี
อ่า
ใช่ไหมเพิ่มเติมจากรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ธรรมดามาเนี่ย
อืม
หมื่นเจ็ด
ครับอืม
ใช่ไหมคุณได้ที่มันเป็นชุดแต่ง RalliArt ทั้งคันน่ะ
ครับ
ขับไปไหนผมว่ามันก็หล่ออ่ะ
เรื่องของ เรื่องของเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับคุณเต๋า
เครื่องยนต์เนี่ยเอาส่วนตัวผมเลยนะ
อืม
ผมว่า แหมมันมาเป็นตัว RalliArt ทั้งที
ฮะ
มันน่าจะแรงอย่างนี้สักหน่อย อันนี้ <laughs> อันนี้พอพูดถึงแรงม้าแล้วเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าเอง
<laughs> มันเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขาไม่ได้เน้นเรื่องความแรงไงเขาเน้นเรื่องความสวย
อืม
นะ
ก็เข้าใจแต่แบบ
อืม
RalliArt มันขลังอ่ะคุณนึกออกป่ะ
ครับ
แล้วผมเองผมก็เป็นคนที่ ชื่นชอบกับ
อืม
กับชื่อนี้อ่ะชื่อ RalliArt อ่ะแล้วผมก็เป็นคนบ้าหนังเฉินหลง
ครับ อือฮึ
เฉินหลงก็ขับ Mitsubishi RalliArt มาตลอดคุณก็รู้อยู่ฉันนี่ใส่เสื้อ
อ่า
RalliArt มาเลยนะวันนี้
<laughs>
<laughs> อินอินเหมือนเป็นเฉินหลงวันนี้นะแกกี้ชานก็แรงม้าน้อยไปนิดนึงแล้วก็แล้วก็แรงบิดก็
ครับ
ก็ต่ำไปอีกนิดนึงแรงบิดมันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนิวตันเมตร
อืม ครับอืม
แต่ยังดีที่ว่าเขามาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มันก็ขับขับสบายถ้าคุณไม่ได้จะไปโอ้โหเคี่ยนกับใครนะเพราะเนี่ยคุณแอนเดี๋ยวผมอยู่ที่เกียร์ห้า
ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้จะเร่งแซงปูดป๊าเนี่ยกดเนี่ยเนี่ยมันก็ไปได้เลยอ่ะเนี่ยท้องมันมามันไปได้
อืม พื้นฐานมันก็มีเทอร์โบเนาะเป็น common rail แต่ว่า
ใช่ใช่
ให้แรงม้ามาน้อยไปหน่อยแรงบิดมาน้อยไปนิดนึง
อ่าลื่นลื่นดีลื่นลื่นดี
ซึ่งก็ไม่แน่ผมว่าถ้าต่อไปเนี่ยได้รับความนิยมก็อาจจะเอาไปอยู่ในชุดแต่งของกระบะตัวสูงก็ได้
ก็มีสิทธิ์เพราะว่าคุณอย่าลืมว่า
อ่า ครับ
เขาบอกแล้วว่าเขาเอาจริงนะ
อืม
กับ RalliArt ครั้งเนี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ครับ แต่จริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้ยมรถกระบะที่มีความแรงสูงนะแต่ว่าในตลาดเมืองไทยอ่ะเขาต้องการเหลือเกิน อื
ใช่เพราะว่า
มแต่ว่าเพียงพอแล้วแค่เนี้ยจริงๆครับ
เพราะว่าในแง่การใช้งานเนี่ยเอาจริงๆนะคุณแอมคุณแข่งรถกระบะมาก็รู้
อืม ครับ
รถกระบะเนี่ยถ้าแรงๆมากๆเนี่ยทักษะคุณต้องดีนะ
โอ้ยท้ายมันท้ายมันค่อนข้างเบาท้ายมันค่อนข้างเบาอือฮึ
เอ้าถูกไหมล่ะ ออกตัวแรงท้ายออก
เอาจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยผมเอาจริงๆเราอยู่ในวงการของ นักทดสอบนะผมก็เห็นคนทดสอบรถกระบะหลายคนก็จะพูดเสมอนะว่าโอ้โหทำมาแรงขนาดนี้แล้วแบบกดคันเร่งนิดเดียวท้ายก็จะแบบปัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจืริงๆกระบะเนี่ย
อ่า อ ม
ความสำคัญในการขับเนี่ยนะครับจะให้อย่างผมขับในสนามแข่งเนี่ยนะความสำคัญคือการต้องใช้คันเร่งให้เป็นนะ
ใช่
คือคือด้วย torque ที่มันสูงมากครับ
ใช่ใช่
คุณไปกดคันเร่งแบบ full pattern ทีเดียวเนี่ยฟรีทิ้งหมดแหละเพราะฉะนั้นมันต้องแบบ
ใช่
lean คันเร่งดีๆนะครับอือฮึ
และอีกอย่างน่ะ จุดประสงค์หลักของรถปิกอัพเนี่ย
ครับ
ที่มันเครื่องแรง torque เยอะอะนะฮะเขามีไว้เพื่อ
อืม
เวลาขนของอ่ะมันจะได้ไม่อืด
อือฮึ อืมก็ได้แล้วช่วงล่างเป็นไงเกียร์เป็นไงบ้างอ่าถามเรื่องเกียร์กันดีกว่า
เฮ้ยเกียร์โอเคดีนะแล้วก็
ตัวนี้เป็นห้า speed ใช่ไหม
ห้า speed ครับแล้วก็ผมผมชอบที่ว่า
อืม
เอ่อคลัตช์อะไรพวกเนี้ยมันมันใช้งานเออคลัตช์มันเบาดี
เบา อืม ผมเห็นล่างคุณเต๋าเหยียบเมื่อกี้ปุ๊บดู
เออใช่สบายอ่ะแล้วก็เมื่อเช้ามารถติดติดแต่แบบเอ้ยโอเคโหถ้าเป็นแบบบางคันนะเหยียบเข้าเหยียบเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์เนี่ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ
จมง่ายเลยอืม อือฮึ ไม่เมื่อย ลองรถผมมาล่ะลองรถผมมาล่ะ
ไม่ผมรู้รู้แล้ว
<laughs>
น่องตึงอ่ะรถคุณน่ะน่องตึงอ่ะ
แล้วช่วงล่างล่ะช่วงล่างเป็นไงบ้าง
ช่วงล่างดีมัน
ครับ
แต่ว่าผมผมว่ามันมันก็ firm firm ดีนะเออแต่ว่าด้วยความที่คนคนขับอะโอเค
อืม ครับ
แล้วคันนี้มาเป็น cab เพราะฉะนั้นนะผมจะไม่พูดถึงคนนั่งข้างหลังเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้พวก
อืม ครับ
cab พวกเนี้ย
ไม่นั่งไม่สบายหรอก
เขาไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งโดยเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมเออบางครั้งบางคราวเท่านั้นเองแล้วก็ผมว่าการที่เขายังใช้ล้อไซส์เดิมอยู่เนี่ยที่ขนาดเอ่อสิบหกนิ้ว
อืมอืมอืมเอาไว้บางครั้งบางคราว อืม ครับ อืมฮึ
ใช่ไหมยางมันหนาหน่อยมันก็จะนุ่มๆหน่อยก็ขับสบายแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ
อืม ครับ
racing
อืมฮึ
เพิ่มเติมให้มันหล่อขึ้นซิ่งขึ้นหน้ายางกว้างขึ้นแก้มยางเตี้ยลงมันก็ต้องแลกอ่ะคุณแอมกับการที่มันจะกระด้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วที่สำคัญเอ่อแรงบิดหายไปด้วยนะไม่ได้แรงบิดหายหรอกมันไม่ได้หายแต่เพียงแค่ว่าอัตราเร่งมันจะแบบไม่ได้มาทันใจเหมือนอย่างนี้
ใช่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 คุณคุณก็จะไม่ได้คุณก็จะไม่ได้
นะครับ อืม
performance ในเรื่องของอัตราเร่งเท่ากับรถ standard เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่มันก็จะได้ concept เรื่องแต่งหล่อไว้ก่อน <laughs> อ้าว
ใช่ใช่ใช่นะครับแต่โดยรวมโอเคนะคันนี้ขับแล้วผมชอบ
อืมอืมอืม อ่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมรรถนะของ
ใช้งานได้
Triton ตัว RalliArt นะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัว
ครับ
Pajero Sport กันครับ
เป็นรถสปอร์ตโอ้โหเดี๋ยวคุณไปดูนะเป็นไง
ว่า RalliArt มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมันขับแล้วเป็นยังไงนะครับอ่าไปกันครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เอาละครับคุณเต๋าตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง
ครับ
performance กันบ้างดีกว่า
ครับผม
สำหรับ Pajero Sport RalliArt
ครับ
นี่ที่อย่างที่เรารู้เนาะมาจากพื้นฐานของ จี ที Plus
จี ที Plus ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์ของในกลุ่มของ Pajero Sport เนี่ยก็มีเครื่องยนต์เดียว
อ่า
เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เกียร์อัตโนมัติแปดสปีด
เกียร์ อ่าแล้วคันนี้ขับเคลื่อน
มีแพ มี paddle shift ให้ด้วย
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเท่เท่เท่
อ่า นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบสองล้อ
ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ
นะครับแรงม้าของรถยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอ่าเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะ
อืม ครับ
ส่วนแรงบิดก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเอ่อไม่ได้เป็นตัวท็อปของความแรงแต่ใช้งานได้สะดวกสบายมาก
อืม อุ้ยแค่นี้ก็พอมา
ผมชอบนะ
ร้อยแปดสิบแรงมา
เออมัน
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเอ็ดเลยบอกว่าพอแล้วเอาเลยนักหนา
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองกดให้ดูไหมว่ามันตื้นขนาดไหนนะครับ
traction อยู่ใช่ไหมถนนลื่นนะ
ไม่มีหรอกมันเป็นสองล้อก็พอได้พอได้เพราะว่า
หยอกหยอกหยอกแหม
ช่วงล่างเขาผมว่าเขาปรับมาได้ดีนะตัวเนี้ย
อ่าโอเค
เขาเป็นเอ่อเอ่อเอ่อช่วงล่างที่ไม่ได้ไม่ได้แบบ RalliArt แล้วก็เอาไปเสริมอะไรนะแต่ว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ค่อนข้างลงตัวพอดีอยู่แล้วนะฮะ
บอกอย่างนี้พื้นฐานเดิมดีอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมขับขี่สบายด้วยนะ
อืมตัวแรกคนที่ขับตอนที่มาเป็น Pajero Sport แรกรู้สึกกระด้างแต่ว่าตัวใหม่นี้
ใช่ใช่
นุ่มนวลแล้วนะครับอ่าฮะเดี๋ยวผมลองในส่วนของ
ใช่ใช่
torque ที่บอกว่า สี่ร้อยสามสิบ มาแค่รอบต่ำเลยนะ สองพันห้าร้อย เองนะ
อ๋อเหรอ
นี่เป็นไงเกียร์แปด speed เปลี่ยนเร็วไหมฮะ
เออเกียร์ดีเกียร์ดี
อ่านุ่มนวลด้วย
อืม
นี่ไปแล้ว เห็นไหมฮะ ไม่ได้อืดอาดนะสำหรับรถไทยอย่างนี้
ไม่เลยไม่เลยเพราะว่าถ้าเกิดดูจากน้ำหนักรถเนี่ยมันก็ไม่น้อยนะเพราะว่า
นี่
พีพี
ครับ
วี อ่ะคุณแอมก็รู้ว่ามันหนักอยู่แล้วอ่ะ
อืม แล้วก็ขับเคลื่อนสองล้อผมว่าความแรงแบบนี้กำลังโอเค เนาะ
โอ้โหเหลือ
<laughs> เห็นไหมช่วงล่างนี่จำคอสะพานนุ่มนวลไหมฮะ
เหลือ เฮ้ยโอเคเลยนะเนี่ย
อ่า
สำหรับคนนั่งด้านหน้านะ
ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสมรรถนะของ Pajero Sport RalliArt นะครับ
อืม
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Mitsubishi Ralliart ต้องบอกงี้เพราะว่ามีทั้งตัว
อ่า
Pajero Sport แล้วก็ตัว Triton นะครับอ่าฮะ
แต่ จริงๆแล้ว RalliArt ไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะ
ครับ อือฮึ ครับ
มีตัวเล็กด้วย
Mirage
มีมิราจด้วยอ่า
อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อ่าในครั้งหน้านะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถติดตามได้ในช่องของ Carzanova Channel นะครับทาง YouTube แล้วก็
ครับ
Facebook เราก็มีเป็น Carzanova Thailand นะครับ
อืม
ก็ทั้งรีวิวของเราที่เป็นวิดีโอแล้วก็บทความเนี่ยก็จะได้ถูกถ่ายทอดลงในโซเชียลต่างๆของเรานะเว็บไซต์ด้วย
อืม เว็บไซต์ด้วย
carzanova dot com นะฮะ
ครับ
C A R Z A N O V A ถ้าชอบเรื่องราวของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ชาวโลกได้ชมกัน
ชาวโลกเลยเหรอ <laughs> ดีฮะ
นะครับ อ่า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 และคลิปหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆ มีรถยนต์อะไรที่น่าสนใจ ฝากติดตาม Carzanova Channel ของเราด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของคุณเต่าก็ Triton ของผม Pajero Sport